ในข้อนี้ก็เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสมบัติของการอินทิเกรตแล้วก็เรื่องพื้นที่ใต้กราฟด้วย เราเคยรู้กันมานานแล้วว่า ถ้าสมมติว่าเรามีฟังก์ชันอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็จะหาพื้นที่สมมติในช่วงนี้ตั้งแต่ a ถึง b อันนี้เราเขียนได้เลยว่าพื้นที่มีค่าเท่ากับอินทิเกรตของฟังก์ชัน f(x) ตั้งแต่ในช่วง a ถึง b อันนี้ไม่มีปัญหา แต่บางครั้งก็อาจจะมีบางทีที่ฟังก์ชันของเราเนี่ยอยู่ใต้แกนตรงช่วงนี้ อยากได้ตรงช่วงนี้ตั้งแต่ a ถึง b ที่มันอยู่ใต้แกน ก็ต้องเขียนว่าอ่ะพื้นที่ก็จะกลายเป็นอินทิเกรตเหมือนกันอินทิเกรต a ถึง b fx หรือเปล่า ก็ไม่ใช่ เพราะว่าถ้าตัว fx เนี่ยอยู่ใต้กราฟอินทิเกรตธรรมดามาเนี่ยคำตอบทั้งหมดเนี่ยเลยจะมีค่าเป็นติดลบอยู่แล้ว ถ้าต้องการเป็น area จริงๆ เป็นพื้นที่ก็ต้องใส่ลบเข้าไปข้างหน้าด้วย เพื่อที่ว่าคำตอบจะได้กลายเป็นบวกนั่นเอง หรือว่าถ้าอีกลักษณะหนึ่งถ้าเรามีที่เป็นผสมกัน มีทั้งช่วงที่เป็นบวกแล้วก็ช่วงที่เป็นลบสมมติลักษณะเป็นแบบนี้ มี a b c แบบนี้ เราต้องการพื้นที่ใต้กราฟ ตั้งแต่ a ถึง c เลยว่าพื้นที่ใต้กราฟมีค่าเป็นเท่าไหร่ อันนี้เราควรจะเขียนว่าพื้นที่หาได้จากก็ต้องแบ่งกันอินทิเกรตในช่วงแรกก่อนตั้งแต่ a ถึง b ในช่วงนี้เนี่ยตัวฟังก์ชันอยู่เหนือแกนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ปกติอินทิเกรต f(x) dx ได้เลย แต่ช่วงที่2เนี่ยเป็นช่วงที่อยู่ใต้แกนในช่วงตั้งแต่ b ถึง c เพราะฉะนั้นก็จะต้องเขียนเป็นว่าลบอินทิเกรตตั้งแต่ b ถึง c ของ f(x) dx ควรจะสังเกตด้วยว่าคำตอบนี้ไม่น่าจะเหมือนกับการที่อินทิเกรตรวดเดียวแบบนี้ f(x) dx ตั้งแต่ a ถึง c ความหมายของการอินทิเกรตตั้งแต่ a ถึง c ตัวนี้มีความหมายว่าเรากำลังจะทำรวดเดียวตั้งแต่ a ถึง c ไปเลย เพราะฉะนั้นมันก็สามารถใช้สมบัติของอินทิเกรตได้ว่าเราสามารถแบ่งเป็นช่วงได้อินทิเกรตตั้งแต่ a ถึง b ก่อน f(x) dx แบบนี้ แล้วก็มาบวกกับอินทิเกรตช่วงต่อมาตั้งแต่ b ถึง c ของ f(x) dx จะพบว่าคำตอบตัวนี้ที่เราได้มาไม่เท่ากับพื้นที่ที่ได้มา เพราะว่าเวลาทำเนี่ยตรงนี้ได้ค่าเป็นบวกแน่นอน แต่ว่าตัวนี้นี่ได้ค่าติดลบ เพราะฉะนั้นคำตอบของก้อนนี้เนี่ยจะมีค่าไม่เท่ากับพื้นที่แน่นอน อันนี้ก็ต้องระวังด้วย ในคำถามข้อนี้เรามีฟังก์ชันมาให้เป็น f(x) ตัวหนึ่ง แล้วก็ให้พื้นที่มาด้วยลักษณะตามนี้คำถามคือถามว่าถ้าจะให้อินทิเกรตตั้งแต่0ถึง3ของสิ่งนี้จะมีค่าเป็นเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เท่าที่เราเห็นก็คือ f(x) เนี่ยมันมีทั้งพื้นที่ส่วนที่เป็นติดลบ เพราะว่าอยู่ใต้แกนตรงช่วงนี้ แล้วก็มีพื้นที่ส่วนที่เป็นบวกคือตรงช่วงนี้ด้วย วิธีทำตัวนี้ก็อาจจะมองได้หลายมุมทำได้หลายวิธีแน่ๆ สมมติว่าพูดถึงวิธีที่ 1 ก่อน เราสนใจอินทิเกรตตั้งแต่0ถึง3ของ absolute fx ลบกับ fx dx ตัวนี้ เราอาจจะมองว่ามันสามารถใช้สมบัติว่าตรงนี้เป็นอินทิเกรตของผลต่างของก้อนนี้ลบกับก้อนนี้ เราจึงสามารถเขียนแยกเป็น 2 ก้อนได้ว่าเป็นอินทิเกรต0 3ของ absolute fx นี่คือตัวแรก ลบกับอินทิเกรตของ 0 3 เหมือนกันของฟังก์ชันตัวที่ 2 ชื่อ fx ตัวนี้ หน้าตาของ integration ของ absolute fx dx อันนี้หน้าตาเป็นยังไงคงต้องวาดเพิ่มด้วย เมื่อกี้นี้ที่โจทย์ให้มาเนี่ยเป็นแค่ของ fx ธรรมดา ถ้าเราพูดถึง absolute fx จะหน้าตาเป็นยังไง absolute ก็คือเป็นการหาค่าสมบูรณ์ทำให้ค่า y เนี่ยมีค่าเป็นบวกแน่นอน ในช่วงที่เป็นตรงช่วงนี้ค่า y ติดลบ เพราะฉะนั้นเมื่อใส่ absolute เข้าไปแล้วค่า y ก็จะกลายเป็นบวก เพราะฉะนั้นตัวกราฟก็จะกลายเป็นลักษณะนี้ในช่วง0ถึง1ส่วนช่วง1ถึง3ทั้งหมดนี้ค่า y มีค่าเป็นบวกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใส่ absolute ไปก็ได้เท่าเดิม ก็จะเป็นลักษณะนี้ถึง 3 พื้นที่ตรงนี้ก็ยังคงเป็นตัวเลขเดิม ตรงนี้เป็น 16 แล้วก็แน่นอนตรงนี้ก็ต้องเป็น 6 ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าโจทย์บอกเป็นขนาดของพื้นที่มาให้แล้ว เรื่องของเครื่องหมายที่ต้องไปเช็คทีหลังกัน แต่ก็ได้กราฟของ absolute fx มาแล้ว อันซ้ายมือนี้เป็นกราฟของ fx เพราะฉะนั้นตอนนี้กลับมาที่เดิมว่าเราจะ integrate 0ถึง3ของคนหน้าตาแบบนี้ absolute fx ก็คือรูปนี้นั่นเอง integrate 0ถึง3ก็คงต้องแบ่งเป็นช่วงๆไปตั้งแต่ช่วงที่ 1 ตั้งแต่0ถึง1ในช่วง0ถึง1เนี่ยปรากฏว่ากราฟที่เรามีเนี่ยเป็นค่าที่เป็นบวกอยู่แล้ว ถ้าตัว fx มีค่าถ้าตัวฟังก์ชันในที่นี้คือ absolute fx เนี่ยมีค่าเป็นบวก ก็แสดงว่า integration กับพื้นที่จะมีค่าเท่ากันเลย ก็เลยตอบตรงนี้เป็น 6 บวกกับช่วงที่ 2 ตั้งแต่1ถึง3ช่วงนี้ก็เป็นกราฟเนี่ยอยู่เหนือแกนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมีค่าเป็นพื้นที่เลยก็มีค่าเป็น 16 อันนี้เป็น integrate ในส่วนแรกของตัวนี้ก่อน อีกส่วนหนึ่งก็ลบกับเป็น integrate ของตัว fx ธรรมดา อันนี้ก็ต้องดูจากรูปแรก ในช่วง0ถึง3ก็เราก็จะแบ่งเป็นช่วงแรกก่อนตั้งแต่0ถึง1 0ถึง1เนี่ยตัว integration ต้องได้ติดลบแน่ๆ เพราะว่ามันอยู่ใต้แกน ตัวนี้ก็ต้องเขียนว่าเป็นลบ6บวกกับช่วงต่อมาในช่วง1ถึง3 1ถึง3นี่อยู่เหนือแกน เพราะฉะนั้นพื้นที่กับ integrate ก็ธรรมดาได้ค่าเป็น 16 ได้เลย เปิดวงเล็บมาก็เลยตอบ 12 ตารางหน่วยนั่นเอง อันนี้ใช้มุมมองในแง่ว่าเรามองเป็นการแยกกัน integrate 2ก้อน integrate ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ integrate ตัวนี้ตัวหนึ่ง หรือว่าอีกไอเดียหนึ่งอาจจะมาทำเป็นลักษณะนี้ integrate 0ถึง3ของคนนี้ dx อาจจะมองเป็นช่วงๆไปเลยเริ่มในช่วงตั้งแต่0ถึง1ก่อน0ถึง1นี่ก็คงจะเขียนเป็นลักษณะเดิม เรากำลังใช้สมบัติเรื่องการแยกกันเป็นส่วนๆได้ อันนี้แยกเป็น integrate ในช่วง0ถึง1ก่อน แล้วก็มาบวกกับ integrate ในช่วงตั้งแต่1ถึง3อีกทีหนึ่ง dx เริ่มต้นช่วงแรกก่อน เป็น integration ของตัว absolute fx ตัวนี้ ก็ดูจากรูปนี้ อันนี้คือ absolute ของ fx หน้าตาเป็นแบบนี้ คิดเลขมาตรงนี้ได้ 6 เพราะว่าอยู่เหนือแกน ลบกับ integration ของตัว fx ธรรมดา fx ธรรมดาในช่วง0ถึง1ก็คือตรงนี้ อยู่ใต้แกน เพราะฉะนั้น integration ออกมาต้องติดลบแน่ๆ ก็เลยกลายเป็นลบ 6 ตัวนี้ ช่วงต่อมาเป็นช่วงตั้งแต่1ถึง3ในช่วง1ถึง3นี่ง่ายเลย เพราะว่าพื้นที่เห็นชัดมากว่าตัว absolute fx นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ fx ก็หน้าตาเป็นแบบนี้หน้าตาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ลบกันแล้วจะต้องได้0แน่นอน ไม่เหลืออะไรให้ integrate แล้วตรงนี้ได้0เลย เพราะฉะนั้น integrate 0ตั้งแต่1ถึง3ก็ได้0ด้วย ก็เลยตอบ 12 เหมือนกัน